นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด ที่บันทึกเหตุการณ์เตือนภัยสุดระทึกกลางวันแสกๆ จากภาพรถกระบะสีดำขับมาช้าๆ ก่อนจอดเทียบตรงหน้าป้ายรถเมล์ หญิงคนหนึ่งแต่งกายเรียบร้อย เปิดประตูลงจากรถ เดินตรงเข้ามาหายาย ในภาพจะเห็นยายกับหลานสาว เดินมารอรถเมล์ตามปกติ จากนั้นเธอยื่นขวดน้ำให้ยายอย่างมีมารยาท ยายรับน้ำมาดื่มโดยไม่เอะใจ แต่เพียงไม่กี่อึกเท่านั้น อาการก็เริ่มเปลี่ยนไป มือเริ่มอ่อนแรง หน้าเริ่มซีด และเอนตัวพิงเก้าอี้เหมือนหมดเรี่ยวแรง จังหวะนั้นหญิงคนร้ายรีบพุ่งขึ้นรถกระบะสีดำ และยังมีชายคนหนึ่งที่ปั่นจักรยานผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดี เขารีบโยนจักรยานทิ้ง แล้ววิ่งเข้าไปช่วยเต็มแรง ก่อนหญิงคนร้ายตกใจ รีบขึ้นรถขับหนีไปอย่างรวดเร็ว ยายล้มหมดสติอยู่กับพื้น ส่วนหลานสาวรอดปลอดภัย ขอบคุณคลิปจากคุณน้อยกาฬสินธุ์ที่ส่งมาให้ทีมข่าวของเรา